ท่านของได้อยากผู้เดหัวใจเจ้าทนได้หรือบ่คันแม่นเจ้าบ่ทอดถิ่มเฮาสู้ทุกทางถามเจ้าบางคนได้บ่ความสุขสุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ พี่ชายขอโอ้
สวดสวดครับผ่านไปอีกแล้วหนึ่งคนครับ
ล่ำใส่เสียงแคนบาง
อันอันหมอแคนนี่รอรอตัว
ใส่ครับโอ้
จังหวะนี้ที่ถาเบิ่งเรื่องหมอแคนสุดยอดดี
บอกรอกะสร้างรอบ่สำคัญมันขึ้นอยู่กับความมั่นและลีลาอ่า
เอาจังซี่ถาเบิ่งนี่ล่าพร้อม
โอ้ลีลาพร้อมไอ้น้อเป็นหมอแคนเธอนี่
ครับ เบิ้งเชิญหมอแคนจักบาท
หมอแคนหมอแคนออกมาเบิ่ง
เชิญเชิญหมอลำเป็นรอรอแม่ ตั้งแต่นี้ แถวคนเงาที่ไหน ฟังเลยครับเสียงแคนครับ อยากมาฟังนะ
โอ้ละนอ ละปีวีแก้มเจ้าบอกอือบอกแตงสีผ้าแก้มแม่นแป้งแสง ไอ้ทองแบง บางทีน่ะล่ำทางสันโอ้เออล่ำมันของเง่าเง่ากับล่ำเง่าต่อกัน
เงาเงาเนาะ ม่วน
โอ้ย โอ้ยละนอ คนแดงฟ้าห้องแห้งทั้งขอนแก่นขั้นฝ่าห้องแลนพุ่นแลนพี่ พี่ซ้ายล่ำคือหอดนอ แต่ดงหองแม่นบ่เศร้า แม่นบ่เศร้า ละนอ นะ แต่ละแม่น น้องสาวเบิดแต่ลำทางสันหันลงมาเจ้าตั้งลองเบิดแต่ลำลองแล้วที่ลำเตยแม่นแต่กันจังว่าเจ้า
ที่หอสาวผาแดงขึ้นมาก่อน มาเสียคนมาอยู่ข้างหน้าเดียวกัน ครับแต่ว่า
ขั้นตอนเดียวไปกินน้ำก่อนมันเหนื่อย
จ้า
ละนอ แล้วแล้วจังว่าแก้มใหม่ๆแก้มเจ้าใหม่ๆสมัยนี้สมัยใหม่สมัยโลกสับสน สมัยไหนคือคนกำลังสิเปลี่ยนหัวจังไรกับแม่กับอยู่การเมือง และอยู่กันแบบพ่อเพียงพ่อกินพ่ออยู่สามัคคีกันเด้อหมู่นำขอบนำควง เมียให้เสียใจผัวนำกันลองซองและผู้เป็นผัวก็ไปให้ถือกองยาละหลอกใจเมีย มันจะสีบ่เสียสังคมอยู่ไหมสามัคคีกันไว้ให้เขาตื่นมือตา พัฒนาทางจิตใจครอบครัวใดนอนสับสนบุคคลนั้นตัวสดใสอยู่กันได้แบบพอแล้ว หามีบอกบอกมันเปิ้นมันสือกัน โอ้ยละ เหลี่ยมตาไฟแสงสีส่องหน้า แม่นว่าเด้อนางแม่นว่าเด้อนางฟังเอาเพียงแต่ใด แต่ใดละย่อคู่ตั้งท่าขึ้นบนหน้าสิเว้าจ้าโตสู่การเป็นจังสันยังว่าการลำจังสันยังว่าการลำต้องมีตอนมีวางบ่ละไว้หรือสาหันมาพีมาพีหัวใจไว้ก่อนผู้มังคือผู้มังย้อนหาทางบริการอยู่ทางนั้นละพวกหนุ่มหรือสาวทางนั้นละพวกหนุ่มหรือสาวจะเป่านี้เมื่อนอนเบิ่งหมอลำสิงคุ้มคนเฒ่าก็คือกันคุ้มเผ็ดหรือเค็มซ้ำไหนไปเดียวเรื่องนี้เมียเพียงแต่เป็นบทบนแฟนแฟนแคมหันบทก่อนเลือใจแฟนแคมหันบทก่อนเลือใจให้รอไปจะเข้าอย่าทำใจหอนลำก่อนนี้ ก่อนนี้ต้องมีคู่ผูกก็ต้องมีกันแท้ผู้สอนก่อนแต่แข้งเอาไผ่ลงรับหัวโยยที่สูงเท้าหน้าพุ่นตกต่ำเสียทีเท้าหน้าพุ่นตกต่ำเสียทีไผผู้มีจิตใจก็บ่ตรงตก แต่ละคู่เขาผู้สอนก่อนสิลองหรือเหตุแนวไหน กันเป็นบ่อนขึ้นมาแล้วสิจอนจัดหน้าใส่ดังเหตุจังสันอายนั่นนางฟังลำบอกยังกะต้องจะต้องเตรียมตัว
เอาโชว์หน่อยอาจารย์อาร์ต
โชว์หน่อยเสียงแสบเด้อ เอาละนี่ฮันนี่ ฮันนี่ละมาเยาเจ้าขอเจ้าเป้าหนีเมื่อนอนเมื่อนอนเมื่อนอนเราไหลมาทางนี้หมอลำนี้มากำลังไปหน้าหมอลำนี้มากำลังไปหน้า ไปหน้าเห็นละมาเห็นคิวเขาเห็นเด้อละแม่นคิวคิวเขาเห็นมามองฟ้าที่ลาสีในจอในจอละมองหามันจบเกินผลมันเห็นแดงเห็นแดงกะแลเร็วปันมันนั่นเออ อารวบรัดตัดตอนมาเนี่ยมาบอกก่อนมันจะจบโหลดมันจะง่าย บ่แม่นมีเด้อละแม่นแต่สิ่งแต่สิ่งความหูความหูก็สมไทยสมคาสมคาสมคาลาเดผู้น้องพี่น้องเอ้ยเอ้ย บ่แม่นหาได้ละแม่นแต่ลองแต่ลองมาเป็นเด่นอย่างคืนได้ยินอย่างได้ยินคืนคืนละคืนเขา คืนละคืนเขาป่าเงาละทางฝนประชาชนนั่นรอฟังรอฟังละนางยายท่านนั้นยับเข้ามาเด้อละแม่นทางนี้ทางนี้ละเบิ่งทางนี้บทบาทคนฉลาดเด้อละแม่นสิเว้าสิเว้าเป็นบอกว่าไม่พรไปโลนหลังพวกไอพวกไอน่ะใส่เงาลำเบินให้มันเพิ่นหัวใจละใส่แขนข้อเจ้าจักสิไปเด้อละแม่นบ่เสา บ่เสาละเงาใจมาแล้วรางวัล เจ้าผู้ไว้แท้ เดี๋ยวมื้อแลงอย่าลืมมากินเนื้อย่างนำกันเด้อ มาสุขสำราญด้วยกันให้เต็มที่นะมาสุขสำราญด้วยกันให้เต็มที่นะมันยอดชีวิตละข้างนี่แฟนบอยแฟนบอยแฟนบอยเพชรตะวันละอินสีน้อยน้อยน้อยผู้น้อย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 ถอยวันนี้ละเอิญพระไทยละบ่ได้บ่ว่าเกิดมาชาติ บ่ว่าละเกิดมาชาตินี้อยู่ดีกินดีก้าวหน้าเรื่องวาสนาไปแข่งกันได้ หากินแล้ว อยากจะพูดดอกนะ อยากจะพูดดอกนะชีวิตเกิดมามาดาวไก่เราจะน้องให้โตใจเราจริงได้ให้ก็ บุญหรือกรรมโอ้บุญหรือกรรมแค่เป็นหัวลำก็ดีแล้วนะถึงคนเราก็ทำนาถึงคนเราก็ทำนา
เลิกกิ่งไปมาดวงจิตเพ่ง เซ็งตัวเองเป็นตาใน ปากว่าเบื่อเขาหลายบ่อยากเห็นอยากพอ แต่ใจน้องห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แต่ใจห่วงเห็นเขา คิดบ่เศร้า ได้นอนกลุ่ม ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นป้าปิดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็พลันลืมแค้นแสนรักตั้งใจดีคืนนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะกัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา มือกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว ยิงแรงยิงเห็นหาปากว่าบ้าที่จะมันพอน้ำกันห้วยมามันเก็บไปข้าวเจ้าของเจ้าหน่อยเจ้ามาเขาจ่อยที่คุณนักตืมย้อนลืมบ่ได้งานคอยมาบ่ บ่ได้ความตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตหากเธอนี้ใจ คิดถึงน้อง
ราสุรกิจนะครับ เป็นตัวแทนของ สังคมโรงงานนะครับเทคนิคการผลิตมหกกลุ่มหนึ่งนะครับปวสหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเนาะ สังคมครับผม เอาจากนักดนตรีครับออกลายใหญ่ฮานะครับลงศูนย์นะครับ จำได้ไหม ผมให้วันคนนี้เคยได้มีผลงานดังกลางหลายปีก่อน แฟนนั้นเคยอ่อนสอนกับผลงานตั้งแต่เขา ไว้เคยเว่าละมวนหู ละหายไปใส่กระบอกหู ย้อนขาดผู้อุปถัมภ์ มือนี่หันเสียงลามมาของแฟนละเด้อ อา ขอสมานไว้เราแพ้หัวใจของน้องพี่ลงโพใหญ่และใบบุญ ลองบอกคุณแฟนแฟนสิบอลลืมเด้อผมเออ อ้าวยาวแต่คนนี้ หมอลำจากกรมอุตุ ที่โย รอห้องมา แต่น้องน้องเมียหนุ่มแข่งหัว มาแล้วมาแล้วแฟนทุกคน หนุ่มหน้ามนมาตามคำสัญญา ตั้งหายได้เวลาแล้วนะแม่ แฟนรอคอยไล่ลากันแน่นะ วันนี้วันนี้พี่น้องมา อยากเห็นหน้าหมอลำน้องในวัน มามาแล้วมาแล้วมาตามคำสัญญาบ่ได้เหี่ยวเกินสัญญาเรียกเอินเรียกเอินมาแล้วบอกอีบ่ได้เปลี่ยนละแปลเพียงเพียงนี้เด้ออดีตแฟนนั้นแม่นมาจากมือ บ้านคนหรือว่าผมมีแฟนแล้ว แฟนแล้วบุญงานปี บุญงานปีบอกให้ปากให้ยานว่างานถิ่มปล่อยปล่อยแรงใจพี่น้อง พี่น้องต้องการทุกวัน มือนี่นั้น นี่นั่นเป็นวันแห่งสัญญาศรัทธาแฟนๆตัวแดนให้ฟังไว้ แฟนเอ๋ย แฟนเอ๋ยอย่าสิไล่ลาทิ้ง ไว้ลาทิ้งมา หมู่เจ้ามาแล้วอีกบ่ลูก เฮ้ยอย่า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  แฟนเอ๋ย แฟนเอ๋ยบอกแฟนแฟนแฟนบ่ลืมคำเก่า ที่รักยอดดวงใจก่อนจะไปอย่าลืมสัญญา